สวัสดีนะครับ วันนี้มาแปลกนิดนึงนะครับ หลายคนเห็นชื่อคลิปแล้ว อาจจะคิดว่าสายลับประชดอีกหรือเปล่า หรือสายลับแบบว่าพูดอวยไปเรื่อยหรือเปล่าเลยหรือเปล่านะครับ คือถ้าเกิดน้องตั้งใจเหมือนดูหนังนะครับ ถ้าเกิดตั้งใจดูจริงๆ แล้วก็พยายามเข้าใจสิ่งที่เขาเรียกว่า intention นะเนาะจุดมุ่งหมายของไม่ว่าจะหนังไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะถ้าเกิดเข้าใจพวกนี้มันจะน้องมันมันจะเคลียร์มากครับ อาจจะดูหน้าตายอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วนะครับ น้องก็จะรู้ว่าเออจุดมุ่งหมายของพี่มันคือแม่งพูดจริงหรือพูดเลียวน้องเนื้อว่ามันพี่ว่ามันดูไม่ยากมากนะครับ มันก็เหมือนกับการดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนั่นแหละครับอ่าเรื่องหลานม่านะครับเป็นงานล่าสุดของ gdh วันนี้พี่จะมาพูดง่ายๆเลยน้องว่าทำไม พี่ถึงให้ เรื่องหลานม่าสิบคะแนน อันนี้คือกูบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลย ให้รู้คะแนนไว้เลยว่ามันคือคะแนนนี้แล้วสิ่งที่น้องได้ได้ฟังหลังจากเนี้ยมันคือเหตุผลออกตัวก่อนเลยว่าส่วนตัวพี่ไม่ได้อินกับ gdh เท่าไหร่นัก คือ gdh เป็นค่ายที่เขาไม่ได้ take risk เท่าไหร่ คือเขาไม่ได้ซุ่มเสี่ยง ที่จะทำหนังแนวใหม่ๆอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เขาเป็นค่ายที่พี่มองว่ามันเหมือนกับหนังวัยรุ่นนอกกระแสที่ถูกเอามาปรับบริบทให้มัน อ่าแมสขึ้น ให้มันสามารถดูได้ในวงกว้างมากขึ้น คือเอาเป็นว่ามันจะไม่ไกลไปจากนี้นะน้อง มึงจะไม่ได้เห็นแบบอยู่ดีๆ gdh มาทำแบบหนัง psychological thriller เหี้ยอะไรพวกนั้นหรอกนะนึกออกปะแล้วก็เออแม่งกูเลิกหวังมาแล้วนะครับ กูไม่คาดหวังเหี้ยอะไรแล้ว รู้ว่าเออมันคงเป็นหนังที่เป็นค่ายหนังค่ายหนึ่งที่แม่งโคตร play safe นะครับ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมน้องไอไอหนังพวกแบบนั้นนะมันต้องหาคนเล่าอะไรที่เขาที่เขาชอบ คือมันคงมีคนชอบแหละ แต่มันอาจจะไม่มีใครมาเล่าอะไรแบบแปลกๆ หรืออะไรไปต่างจากนี้แล้ว เท่าที่พี่ดูมาไอคนส่วนใหญ่ที่เขาทำหนังป้อนให้กับ gdh หรือทำหนังให้ค่าย gdh ก็มักจะเป็นคน เล่าหนังชีวิต หนังวัยรุ่นหนัง taste ดี กูจะเรียกง่ายๆอย่างนี้นะ น้องจะหาว่าพี่ stereotype ไม่เป็นไรนะครับ กูจะเรียกง่ายๆว่ามันคือหนังวัยรุ่น taste ดีสำหรับคนในตัวเมืองกรุงเทพนะครับ นี่คือกูว่ากลุ่มเป้าหมายเขาอาจจะมีสักเรื่องนึงแหละเขียนไว้แบบนี้นะครับ ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าหนังแบบนี้นะครับไอ้หนังดราม่าธรรมดาสักเรื่องนึงหนังทั่วไปจะไม่มีที่ยืนในวงการภาพยนตร์นะครับ คือหนังทุกแนวมันก็ควรจะมีที่ยืนอยู่ ในวงการภาพยนตร์ไทยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ทำได้ดีอย่างเรื่องหลานม่า การที่พี่ให้เรื่องหลานม่าสิบคะแนนนี่คือสำหรับพี่นะ มันเป็นการบ่งบอกถึงตัวอย่าง มันไม่ใช่หนังที่ perfect มันสามารถดีกว่านี้ได้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราจะไประดับโลกอะไรเงี้ยน้องมันดีกว่านี้ได้ แต่ณตอนนี้หลานม่าสำหรับพี่นะครับ นี่คืออันดับต้นๆของหนังไทยเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการที่จะทำหนังไทยคุณภาพที่ดีมากสักเรื่องหนึ่งนะครับ หนังไทยที่พี่เคยให้สิบคะแนนมีไม่เยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็หนังเก่าทั้งนั้นนะครับ ก็จะมี มีสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองนะครับใครสนใจอยากฟังพี่พูดถึงสองสี่เก้าเก้านี่ก็อันนี้ก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกพวกบูชิตนะครับก็จะสามารถดูคลิปพิเศษอันนี้ได้นะครับมีเรื่องเรื่องตลกหกเก้านะครับมีมนต์รักทรานซิสเตอร์นะครับฉลาดเกมโกงนะครับคนผีปีศาจนี่เกือบเกือบนะสำหรับพี่นะเกือบเกือบอีกนิดนึงนะเวลาพี่ให้คะแนนพี่จะไม่เอาหนังไทยไปเทียบกับหนังฝรั่ง ต้องบอกนิดนึงหลายคนแบบไม่เข้าใจทำไมมันเทียบไม่ได้น้องมันมันมันคนละมันคนละสเกลกันเลยนะมันมันคนละแบบคนละอย่างคนละสเกลกันเลยครับ คือหนังไทยสำหรับพี่เนี่ยมึงเอาไปเทียบหนังฮอลลีวูดมันมันมันคนละสเกลมึงนึกง่ายๆเลยบอลไทยอะน้องมึงจะเอาบอลไทยไปเทียบกับแมนยูอย่างนี้เหรอดีสำหรับพี่เนี่ยมันก็คือดีในแบบของไทยอะถ้าเกิดเราจะไปแบบเอาไปชิงแชมป์ระดับโลกแบบออสการ์อะไรอย่างนี้เนาะมันก็ยังคงไม่ถึงขั้นนั้น เก็ตไหมครับอีกอย่างหนึ่งเวลาพี่ให้คะแนนนะครับพี่จะแบ่งเป็น genre ไป พี่จะแบ่งเป็นแนวแนวไปมันจะมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นในแต่ละแนวกันสมมุติว่าพี่ให้ หนังแก๊งสเตอร์อย่างสองสี่เก้าเก้า สิบคะแนนเนี่ย เรื่องอื่นที่เป็นหนังแก๊งสเตอร์เหมือนกับสองสี่เก้าเก้าก็จะถูกเปรียบเทียบกันนึกออกไหมนี่คือตัววัดคะแนนของแก๊งสเตอร์หรือว่าถ้าเกิดเป็นหนังอ่าหนังโจรกรรมแบบฉลาดเกมโกงตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดเรื่องอื่นๆที่จะตามมานะครับหรือว่าจะเป็นหนัง crime comedy ก็จะมีเรื่องอ่าเรื่องตลกหกเก้าอะไรอย่างนี้นะครับเรื่องนี้ หลานม่าสำหรับพี่มันเป็นตัวอย่างของหนัง เนี่ยหนังดราม่าชีวิต ง่ายๆเลยเป้าหมายของหนังเรื่องนี้คือต้องการความธรรมชาติใช้ ความธรรมชาติเข้ามาช่วยไม่ได้มีเรื่องราวที่มันหวือหวามากไม่ได้มีคอนเซปต์ที่มันแปลกใหม่อะไรมากแต่มันทำในสิ่งที่มันทำได้ดีพี่เปรียบเทียบง่ายๆว่าหลานม่ามันคือข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียวเป็นอาหารพื้นๆเป็นอาหารธรรมดา นะครับแต่ก็อร่อยได้นึกออกไหมก็ทำให้อร่อยได้มันนี่มันมันไม่ใช่อาหารแบบเปิดพิสดารอาจจะเทียบง่ายๆกับไข่เจียวปูของเจ๊ไฝที่หลายคนบอกว่าไอ้เหี้ยมันก็แค่ไข่เจียวแต่บางคนนี่ไอ้เหี้ยสี่พันก็แดกกันนึกออกไหมมันก็แล้วแต่คนนะครับแต่พี่มองว่าเออนี่ก็คือเป็นหนังเรื่องนึงที่ เป้าหมายของเขาคือเขาต้องการความธรรมชาติแล้ว พี่มองว่าเขาทำได้ดีมากในเรื่องของการแสดงทุกตัวละครเล่นได้ดีหมดเลยบทพูดธรรมชาติมากต้องบอกนิดนึงไอคนสมัยนี้มักจะมีปัญหาเยอะกับบทพูดเหี้ยอะไรนี่กูบอกตัวกูส่วนตัวกูรำคาญเอาเท่าที่พี่เห็นมาแล้วกันนะครับบางคนก็จะมีปัญหาว่าบทพูดมันดาดาวมากเลยอะไรเงี้ยอีกคนนึงบอกว่าอาม่าแทนตัวเองว่าเป็นกูอะไรเงี้ยไม่เห็นเลียวเลยอะไรเงี้ยน้องมันมันมึงมึงอย่าไปเหมารวมว่าคนทุกคนบนโลกนี้ต้องพูดแบบพ่อมึงแม่มึงนึกออกไหมฮะไม่งั้นเนี่ยคนทำหนังมันจะทำหนังกันไม่ได้นะขนาดนี้มันยังไม่มีอิสระเลยมึงยังแบบหาเรื่องมาอะไรสักอย่างมึงต้องเปิดใจกว่านี้หน่อย ต้องมองว่าเออมันอาจจะพูดเหี้ยอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะไม่เหมือนกับประสบการณ์ที่มึงผ่านมาแต่ว่าความธรรมชาติมันมีอยู่หาหนังเรื่องอื่นที่แสดงได้ธรรมชาติแบบนี้ค่อนข้างยากน้องลองนั่งคิดดูง่ายๆว่ามีหนังอะไรบ้างมีหนังไทยเรื่องไหนบ้างที่พอจะเทียบเรื่องความธรรมชาติกับเรื่องนี้ได้เอาเป็นว่ามันค่อนข้างยากเรื่องนี้ทำได้ดีด้วยความที่เขา casting อาม่ามาพี่เดาว่านะอาม่าน่าจะเล่นเป็นตัวเองอยู่ในระดับหนึ่ง ก็คือ cast ตรงบทมาเลย ฉะนั้นอาม่าก็จะไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองอะไรมากมันก็เลยมีความธรรมชาติอยู่ในนั้นทุกอย่างมันดูธรรมชาติมากตัวละครเอ็มพี่ไม่รู้จักนักแสดงเขาหรอกเขาชื่อบิลกินเลยกูไม่พี่ไม่เคยดูผลงานก่อนหน้านี้ของเขามาก่อนแต่ดูแล้วรู้สึกได้ว่าเขาคือเด็กลูกคนจีนอะไรเงี้ยที่มีชีวิตอาศัยอยู่ในสังคมแบบนี้เลยน้องเนื้อว่ามันมันดูแล้วมันเชื่อทุกคนเล่นได้ดีมากนะครับค่อนข้างเชื่อมากเหตุผลหลักๆที่ทำให้พี่เชื่อ ในการแสดงของทุกคนในความธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นในการนำเสนอที่มันเกิดขึ้นอันนี้ยกเครดิตให้เลยนะครับผู้กำกับครับเขามีวิธีในการวางเฟรม มีวิธีในการ blocking framing ที่มันดูธรรมชาติมากสังเกตดูว่าหนังเรื่องนี้มันจะไม่ได้ cutting เยอะเขาจะใช้วิธีในการวางเฟรมสวยๆ มีตัวละคร โลดแล่นอยู่ในเฟรม สี่ห้า คนพร้อมๆกันปกติแล้วถ้าหนังไทยถ้าน้องดูละครเยอะหรือดูซีรีส์เยอะมันจะมีการตัดรับหน้าคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นคนนี้ทีอยู่ในห้องเดียวกันแต่ตัดรับหน้าสี่ห้ารอบวิธีนี้มันง่ายสะดวกและรวดเร็วแต่การวางเฟรมคือมันต้องมีการจัดวางให้มันสมบูรณ์มากที่สุดนะครับคนนี้จะยืนตรงนี้คนนี้จะเดินไปตรงนี้คนนี้จะยืนตรงนี้โดยที่มันไม่บังหัวกันไม่บังหน้าไม่บังเหี้ยอะไรกันทุกคนจะถูกมองเห็นได้ภายในเฟรมเฟรมเดียววิธีนี้มันจะยากกว่ามันจะดูธรรมชาติกว่าสังเกตดูว่าเวลาเขาวางเฟรมบล็อกเฟรมอย่างนี้ปุ๊บ นักแสดงจะสามารถเล่นได้ทั้งตัวคือเราจะเห็นตัวละคร movement จะดูธรรมชาติมากๆนี่คือวิธีการนำเสนอแบบหนังสมัยก่อนยุคสมัยนี้ที่พี่ไม่ค่อยได้อินกับหนังสมัยนี้สักเท่าไหร่นักด้วยความที่หนังสมัยนี้เรียกเหมารวมง่ายๆว่ามันเป็น modern filmmaking ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันคือเขาจะมีการไอ้หน้าชัดเบลอหลังเหี้ยอะไรกันน้องจะเห็นเนี่ยมันจะสวยในแบบของคนสมัยใหม่มึงสามารถให้ตัวละครยืนตรงไหนก็ได้ทำเหี้ยอะไรก็ได้มึงถ่ายหน้าชัดหลังเบลอปุ๊บมันจะดูเป็นหนังขึ้นมาทันทีมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ในเรื่องนี้เขาก็มีทำอยู่แต่ว่าเขาทำไม่ได้เยอะอะไรมากการ close up หน้าอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากปกติแล้วเขาจะใช้ในจังหวะที่มัน ควรจะเน้นอารมณ์เท่านั้น แต่ว่าหนังสมัยนี้มันมีการใช้ไอ้แบบนี้เยอะตลอดเวลาคือบางทีพูดอะไรกันแบบเรื่องปกติไม่จำเป็นต้องเน้นอะไรมากเขาก็จะใช้วิธีแบบประมาณนี้ด้วยความที่มันง่ายน้อง คือไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นกระบวนการของคนทำหนังอะไรที่พี่มันละเอียดยิบย่อยมากแต่เอาเป็นว่าหลานม่านำเสนอได้ดีมากแล้วก็พี่รู้สึกว่า คนเล่าเรื่องคนนี้มีความเป็น filmmaker สูงพอเขาใช้วิธีในการวางเฟรมสวยๆ blocking สวยๆปุ๊บ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้แค่หน้าชัดหลังเบลออะไรตลอดเวลาเหมือนกับหนังทั่วไปนะครับ เราจะเห็น สภาพแวดล้อมในซีน เยอะมากหมายถึงฉากอะไรเนาะหมายถึงฉากหมายถึงเซตหมายถึงอะไรพวกนี้เราจะเห็นเลยว่ามีโทรทัศน์อยู่ตรงนี้มีตู้อยู่ตรงนี้มีอะไรวางอยู่ตรงนี้คือมึงจะเห็นสิ่งพวกนี้อยู่ตลอดเวลา มันจะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้หนังมันดูมีบรรยากาศที่มันแข็งแรงบรรยากาศของหนังมันจะดูจับต้องได้คนดูจะรู้สึกว่าเราไปอยู่ในที่แห่งนั้นจริงๆนะครับนี่คือข้อดีของการนำเสนอแบบแบบหนังสมัยก่อนเขาจะใช้วิธีประมาณนี้กันหนังสมัยนี้มันจะมีนี่สำหรับพี่มองว่าเป็นนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือจะชอบ cutting เร็วๆตัดหน้าไปตัดหน้าปลา cutting เร็วๆเพราะว่าคนสมัยนี้สมาธิสั้นถ้าเกิดหนังมันตัดช้าๆจะรู้สึกว่าดูนานๆไม่ได้แบบว่าใจจดใจจ่อไม่ได้อะไรเงี้ยหนังสมัยนี้เลยตัดค่อนข้างไวอ่าแต่หนังเรื่องนี้เขาก็ไม่ได้ตัดช้าอะไรมากอีกอย่างหนึ่งพอบทสนทนามันธรรมชาติมากๆไอ้ความ comedy ความตลกมันก็เลยมาได้โดยที่มันไม่ต้องพยายามเลยอาม่าพูดอะไรไม่กี่คำอะไรเงี้ยแค่แบบเออพรุ่งนี้มึงไม่ต้องมาแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็ขำแล้วน้องเพราะด้วยความที่มันธรรมชาตินี่คือข้อดีส่วน story ของเรื่องอาม่านะครับต้องบอกนิดนึงว่าไอไอไอเรื่องแบบเนี้ยพี่ว่ามันละเมียดละไมมากนะส่วนตัวพี่มองว่ามันละเมียดละไมมากตั้งแต่ซีนเปิดของเรื่องที่สุสานนะครับแล้วก็มีการบ่งบอกถึงเป้าหมายของของตัวอาม่าว่าเขามีความต้องการที่จะได้เนี่ยบ้านหลังใหญ่ๆอะไรงี้อะไรเงี้ยเรื่องราวก็จะวนกลับมาตอนสุดท้ายที่เดิมอะไรเงี้ยนะอันนี้คือความ ความกลมของการเขียนเรื่องขึ้นมานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พี่คิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของเรื่องอาม่าแล้วก็คือตัวละครทุกตัวพี่ว่ามันแข็งแรงมากนะครับ ตัวละครโดยเฉพาะตัวอาม่าเนี่ยเป็นคนอาจจะดูปากเสียปากร้ายนะครับแต่แกจริงๆแล้วแกเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนเสมอคิดถึงลูกตัวเองก่อนเสมอคิดถึงหลานก่อนคิดถึงอะไรแต่มักจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆนะครับมันจะมีการกระทำอะไรหลายๆอย่างในเรื่องที่พี่ ที่พี่รักในตัวอาม่ามากนะครับอย่างเช่นการที่อาม่ารู้ ว่าไอ้ตัวเอ็มเนี่ยเอาบ้านไปขาย แต่อาม่าก็ไม่เคยมาพูดกับตัวเอ็มอ่าไม่เคยมาแบบว่าเอ้ยเอ็มเอาบ้านอาม่าไปขายเหรอคือนึกสภาพว่าถ้าเกิดเป็นคนเขียนคนอื่นเนี่ยเขาสามารถเอาเนี่ยเอา conflict ตรงนี้มาขยี้ให้เป็นดราม่าแล้วก็เอ็มทะเลาะกับอาม่าแล้วแม่งก็ด่ากันไปด่ากันมาแล้วเอ็มก็หายไปอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำได้นึกออกปะแต่เขาไม่ไป way นั้น เป็นสิ่งที่พี่ยอมรับมากในเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่เคยทำให้หลายๆอย่างมัน over dramatic เกินไปคือมันจะกลายเป็นละครไปทันทีเลยน้องนึกออกไหมถ้าเกิดเข้าไปทางนั้นเข้าไป way แบบขยี้ดราม่าเหี้ยอะไรพวกนี้ไปมันจะกลายเป็นละครทันทีนะครับพี่ชอบตัวละครที่ถูกนำเสนอเข้ามาตัวหนึ่งมากเลยนั่นก็คือโซยนะครับกูโซยกูโซยนำแสดงโดยพี่เผือกนะครับกูโซยตัวนี้หลายคนจะเกลียดเนื้อไหมหลายคนจะมีความเกลียดชังมาแน่นอนนะแต่พี่ พี่ชอบการมีอยู่ของมันเพราะพี่รู้สึกว่าในครอบครัวของคนทุกคนมักจะมีญาติคนหนึ่งที่ feel แบบเนี้ยที่มักจะเหลวแหลกในชีวิตหรืออะไรแบบเนี้ยม่าก็มักจะรักคนคนนี้นะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอ็มไปถามว่าเออม่ารักใครกันแน่ใครเป็นอันดับไหนกันแน่อะไรเงี้ยพี่ชอบตรงที่ม่าตอบไม่ได้นะกูชอบนะ นึกมึงนึกสภาพว่าถ้าม่าตอบขึ้นมาว่ากูรักคนนั้นเป็นที่หนึ่งแล้วคนนี้เป็นที่สองฮาเลยเฮียเป็นบทพูดที่ตลกมากถูกไหมแต่ม่าตอบไม่ได้ก็สุดท้ายยกบ้านให้กูโซยแล้วพี่มองว่าคนดูจะมีคำถามอยู่ในใจ มีคำถามอยู่ในใจเยอะแยะมากทำไมต้องยกให้คนคนนี้ทำไมต้องอะไรนี้คือน้อง พี่มองว่าถ้าเกิดเราเข้าใจมนุษย์จริงๆอะนะมึงจะไม่มานั่งถามอย่างนี้พอหนังมันเล่าได้ธรรมชาติอย่างนี้พี่จะมองว่าถ้าเข้าใจมนุษย์คนนึงน้องลูกเขาอะเขาเลี้ยงมาเขาอะไรมาเยอะแยะมากมายเขามีประวัติศาสตร์ที่เยอะแยะมากมายกับลูกคนนี้ของเขาลูกคนเล็กของเขาที่ชีวิตไม่ได้ดีนักมันจะมีคำพูดที่ชอบมากที่ประมาณว่าอ่าถ้าเกิดวันไหนที่กูโซ้ยไม่มาเนี่ยแสดงว่าชีวิตเขาดีแล้วอะไรเงี้ย กูชอบมากนะที่ที่ที่อาม่าแกเป็นคนอย่างเงี้ยมันมันมันคนเป็นแม่เนาะเขารักโดยไม่มีเงื่อนไขเหี้ยทั้งนั้นนะครับมันคือง่ายๆเลยแล้วมันก็จะมีซีนอันนึงที่พี่คิดว่าแม่งกูใจสลายมากนะเป็นซีนที่ทำให้กูแบบไอ้เหี้ยแม่ง แม่งหนักหน่วงกับกูมากนะฮะนั่นก็คือซีนที่พี่ชอบวิธีเล่าซีนนะกูโซ้ยขายบ้านไปแล้วก็ เอ็มไปหาม่ารู้ว่าม่าเนี่ยถูกย้ายไปที่บ้านของคนชราเอ็มก็เดินเข้าไปไปเจอกับกูโซ้ยก่อนตอนนั้นยังไม่เห็นม่านะไอ้กูก็บอกว่าเออเนี่ย อ่ะเอาเงินไปอะไรงี้เดี๋ยวกูจะให้เงินมึงอันนี้ก็ไม่รับก็บอกว่าเออ พี่เก็บไว้เถอะเพราะว่าหลังจากเนี้ยมันจะไม่มีใครช่วยพี่แล้วนะกูชอบมากนี่คือจุดจบของตัวละครตัวนี้นะ แค่นี้เลย นี่คือบทสรุปนะบทสรุปของตัวละครตัวนี้ที่ที่ทำขึ้นมาเนี่ยคือ เขาไม่ได้แบบว่าให้อยู่ดีๆมึงนึกสภาพว่าถ้าเกิดเนี่ยกูเห็น alternative เยอะแยะมากมายที่จะทำให้มันกลายเป็นละครทั่วไปได้ ว่าสุดท้ายแล้วไอ้กูโซ้ยนี่จะกลับมาแบบเป็นคนดีมากขึ้นใช้ชีวิตได้แบบสุขีสุขขังมากขึ้นกลายเป็นคนดีเอาการเอางานคือจะจะไป way นั้นก็ได้แม่งโคตรง่ายเลยน้อง แม่งง่ายสัสๆเลยจะไป way นี้แต่เขาไป way ที่มันมีความเป็นภาพยนตร์กว่านั้นเยอะก็คือปล่อยให้ตัวละครมันเจอบทสรุปของมันเองนะครับและบทสรุปของมันก็ง่ายๆเลยแค่ เออต่อไปมึงจะไม่มีแม่มึงแล้วนะจัดการชีวิตของมึงเองนะอะไรเงี้ยพี่กูชอบมากนะครับดีมากน้องหลังจากนั้นเนี่ยไอ้กูโซยนี่ก็ไปใช่ไหมเอ็มเดินเข้าไปหาอาม่าแล้วแบบอาม่านอนอยู่ในห้องรวมน้องไอ้เหี้ยแบบ กูแบบเนี่ยเขาวิธีเล่ามันดีนึกออกป่ะเขาจะเห็นเข้าไปก่อนว่าเออเห็นคนอื่นก่อนแล้วมาม่าอาม่าแม่งนอนอยู่หลังตู้เหี้ยอะไรอย่างมองไม่เห็นด้วยเอ็มเดินเข้าไปหาแล้วเห็นอาม่านอนแบบโหเหี้ยมันตอนนั้นกูบอกตามตรงกูน้ำตาเล็ดนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้สร้างมาให้เราฟูมฟายเนาะอันนี้เป็นข้อดีมากนะ แต่ละซีนแต่ละซีนเนี่ยมันค่อนข้างจะ พี่มองว่าแต่ละคนจะมี reaction กับแต่ละซีนไม่เหมือนกันพี่จะ reaction กับซีนนี้พี่ชอบซีนนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีประมาณ สองสาม ซีนนะครับแต่ว่าพี่ชอบซีนนี้มากที่ที่มาเห็นแบบอาม่าแม่งมานอนอยู่เพราะว่าลูกเขาเป็นคนขายบ้านเขาแล้วก็ปล่อยให้เขามานั่งมานอนอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยมันแบบไอ้เหี้ยมัน มันแย่มากสำหรับกูนะครับแล้วกูเห็นโหยเหี้ยแม่ง มันน่าสงสารแกมากอะแล้วก็ตัวเคียงก็ดีเหมือนกันนะครับตัวเคียงที่เปิดมาเหมือนกับประมาณว่าเป็นเหมือน ลูกคนโปรดตามภาษาคนจีนเลยเนาะก็คือลูกชายคนโตมักจะเป็นคนโปรดอะไรเงี้ยก็แต่ว่าพี่ชอบนะที่ตัวเคียงเขาเหมือนกับมีความเหมือนเห็นแก่ตัวนิดนึงอะไรเงี้ยตามภาษาแบบผู้ใหญ่มองคนแก่ว่าเป็นภาระอะไรสักอย่างน้องเนื้อว่ามันจะมี feel อย่างนั้นอยู่แต่มันจะมีซีนหนึ่งที่พี่ชอบมากที่เขานั่งอยู่ในรถแล้วก็ไม่ยอมออกมาอะไรเงี้ยมันมีมีอะไรสักอย่างอยู่ในใจอะไรเงี้ยแล้วก็เอ็มไปบอกว่าเออออกมาเถอะอะไรเงี้ยออกมาแล้วก็สุดท้ายก็เป็นซีนเนี่ยน้องวิธีเล่าซีนดราม่าแต่ละซีนคือพี่มองว่านี่คือเก่งแล้วนะมันเก่งที่สุดเท่าที่คนไทยจะทำตอนนี้ได้นะครับสำหรับหนังสายแบบธรรมชาตินะน้องต้องต้องบอกนิดนึงว่า หนังแต่ละเรื่องมีจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกันเอ่อ intention ของหนังเรื่องนี้คือเขาต้องการความธรรมชาติความ real อะไรอย่างนี้นะครับต้องบอกนิดนึงพี่เคยพูดไปแล้วในในในเรื่อง Hunger นะครับพี่เคยพูดไปแล้วว่าหนังบนโลกนี้ไม่ใช่ทุกเรื่องต้องการความ real ไม่ใช่ต้องการความธรรมชาตินะครับแต่เรื่องนี้เขาต้องการความธรรมชาติความ real อะไรอย่างนี้นะครับมีหนัง surrealism มีหนังอเวนการ์ดมีหนังที่อะไรเยอะแยะมากมายบนโลกนี้ที่ที่นึกออกไหมที่เขาไม่ได้จำเป็นต้องใช้ความ real แต่เรื่องนี้มันทำความ real ได้สำหรับพี่ถึงนะครับอย่างซีนตอนอาม่าตายอะไรอย่างนี้ก็ดีนะครับมันไม่ฟูมฟายเกินไปนะครับมันมันก็แค่มันเป็น moment ง่ายๆที่ อยู่ดีๆตัวเอ็มตื่นมากลางดึกแล้วก็มาจับมืออาม่าแล้วก็ ตัดภาพมาเลยอาม่านอนอยู่ในโรงแล้วอะไรอย่างนี้ ชอบกูชอบรู้สึกว่ามันกระแทกกระทั้นใจดีนะครับไอไอหนังพวกนี้มันก็ปล่อยให้เรารู้สึกเองอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่เล่าได้น่าจะเป็นซีนที่ยากที่สุดในการ ถ่ายทำแล้วนะครับแต่ว่านี่แหละก็เป็นการ flashback ที่ดีเรียกว่า flashback แล้วกันเป็นการ flashback ที่ดีนะครับมันจะเป็นซีนที่เอ็มเพิ่งมารู้ตัวว่าอาม่าเคย ฝากธนาคารให้เอ็มตั้งแต่ยังเด็กอะไรงี้แล้วมันจะเป็นซีนที่เขาเดินอยู่ข้างถนน แล้วก็มีรถไฟวิ่งผ่านซีนนั้นนี่คือน่าจะไม่รู้กี่ take หรืออะไรกูไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็น อ่าเป็นการเล่าแบบ cinematic ที่น่าจะ น่าจะถ่ายทำยากที่สุดในในเรื่องแล้วมั้ง อันนี้กูไม่รู้ว่าอันเบื้องหลังอะไรแต่ว่ามันเป็นซีนที่เอ็มเดินมารถไฟวิ่งผ่านมากล้อง pan ไปปุ๊บเห็นอาม่าเมื่อหลายปีก่อนเดินกับเอ็มตอนวัยเด็กอะไรงี้เดินมาด้วยกันอะไรเงี้ยนึกออกปะมันก็เป็นซีนต่อเนื่องกันที่ที่ ใช้การ transition ได้โอเคนะครับอะไรแบบนี้น้องเนี่ยพี่จะโอเคกับกับการ flash flashback อะไรแบบนี้พี่รู้สึกว่าเออมันทำให้เรื่องราวมันดูไล่รอยต่อถึงแม้ว่ามันจะมีการย้อนอดีตไปแล้วหรืออะไรก็ตามอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เขาแอบโผล่เข้ามานิดหน่อยก็คืออามุยนะครับอามุยเปิดมาแอบน่าสนใจแต่มันจะมีซีนนึงพี่ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขา ยังไงมันจะเป็นซีนง่ายๆที่เปิดตัวอามุยมาแล้วอามุยกำลังรักษาอากงอยู่แล้วมันจะมีช็อตนิดนึงช็อตเล็กๆเลยที่ตัวเอ็มแอบไปมองแบบว่าชายเสื้อของอามุยแบบประมาณว่าดูมีอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยดูเซ็กซี่อะไรเงี้ยเขาอาจจะให้เห็นถึงความ sexual อะไรสักอย่างที่สองคนนี้มันเล็กน้อยหรืออะไรสักอย่างตอนแรกๆเนี่ยอามุยดูจากภายนอกมันจะเหมือนเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะทำเพื่อเงินทำเพื่อผลประโยชน์แต่เราก็ค่อยๆมาเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าเอออามุยเนี่ยก็คือมันจะมีบทพูดอะไรที่พี่ชอบอยู่เหมือนกันก็คือตอนที่เอ็มไปบ้านอาม่าเนี่ยไปแล้วได้กลิ่นอะไรไหมก็บอกว่าได้กลิ่นคนแก่แล้วก็อามุยก็แนะนำประมาณว่าเราต้องไปจนกลิ่นนั้นมันมันไม่ได้กลิ่นอีกแล้ว ก็คือไปจนชินกลิ่นนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่พี่คิดว่าก็เขียนบทดีนะครับก็เขียนบทดีการเขียนบทที่ยากนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของประสาทสัมผัสอะไรแปลกๆการได้ยินอะไรสักอย่างการได้กลิ่นอะไรสักอย่างการได้ชิมอะไรสักอย่างการได้อะไรพวกนี้น้องมันจะเขียนบทออกมายากเพราะว่าคนเขียนบทมันจะต้องใช้จินตนาการ เข้าไปอีกมิติหนึ่งมากกว่าที่จะพูดออกมาเฉยๆนึกออกไหมเราก็จะเริ่มเข้าใจอามุยมากขึ้นว่าเออคือเขาก็ไม่ใช่ทำเพื่อเงินเฉยๆเขาก็มีความรู้สึกจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับมีอีกซีนหนึ่งที่พี่ ที่พี่ชอบวิธีเล่ามากเหมือนกันนะครับเป็นซีนที่อาม่าจะไปเอาเงินจากพี่ชายกูชอบเนี่ยน้องดูวิธีเล่าเขานะเปิดตัวซีนนี้ก็คือเอ็มพาอาม่าไปที่บ้านแล้วก็ร้องคาราโอเกะกันกระหนุงกระหนิงนึกออกป่ะแบบพี่น้องร้องคาราโอเกะกันเอ็มก็เดินไปกินข้าวอะไรกันแล้วก็แล้วก็จะเห็นบรรยากาศของบ้านหลังนี้ว่าดูค่อนข้างจะมีฐานะบ้านใหญ่โต ดูมีตังมีอะไรเงี้ยคุยกันเหมือนกับไม่ได้เจอกันมานานอะไรเงี้ยแล้วก็พอไปได้คุยกับพี่ชายจริงๆอะไรเงี้ย ไปขอเงินไปขออะไรขึ้นมาแม่งพี่ชายแม่งไล่ บาทหนึ่งกูก็ไม่ให้ไอ้เหี้ยแบบกู เช็ดแม่มันแบบมันเหมือนกับเป็นการหักมุมไกลๆนิดนึงวิธีเล่าซีนที่พี่เคยบอกไปเล่าซีนยังไงให้มันน่าสนใจนี่แหละน้อง แบบนี้เลยน้องคือทุกซีนมันจะมีความหมายไง เริ่มมาอย่างนี้แต่จบซีนอีกแบบนึงอะไรเงี้ยนี่แค่นี้ก็สำหรับพี่ก็รู้สึกว่ามีการ twist and turn นิดนึงแล้วนะครับแค่นี้ก็สนุกแล้วครับแล้วมันจะไม่น่าเบื่อถ้ามึงใช้สมองดูนะรุนแรงแบบไม่ over dramatic เกินไปด้วยนะครับเป็นเป็นความรุนแรงที่ที่ตอนนั้นเราเริ่มมีใจให้อาม่าสักพักแล้วเริ่มสงสารอาม่าเริ่มอะไรเงี้ยพอพอแกถูกเฉดหัวถูกไล่อะไรเงี้ยแบบว่ามึงไม่ต้องกลับมาอีกนะกู ห้าบาทสิบบาทกูก็ไม่ให้มึงอะไรเงี้ยมันสำหรับพี่มันรุนแรงมากสำหรับไปพูดพูดกับคนแก่ๆคนนึงนึกออกไหมฮะ หลายๆซีนพี่ชอบมากๆเลยคือกูพูดทั้งวันก็ไม่หมดซีนที่อาม่าไปเขียนบัตรอวยพรอะไรให้อาม่าอะไรงี้ก็ ก็อาม่าก็เขียนอวยพรลูกหลานอะไรงี้แต่ลูกหลานไม่เคยเขียนถึงแกเลยแล้วแกก็มักจะพูดประมาณว่าเออ อาเคียงเนี่ยอีมีครอบครัวแล้วอีก็ต้องคิดถึงครอบครัวก่อนอะไรเงี้ยพี่มองว่าทุกคนรู้จักอาม่าดีแต่อาจจะหาคำพูดอธิบายนิสัยของอาม่าไม่ค่อยได้แต่พี่มองว่าแกอาจจะปากไม่ได้อะไรเท่าไหร่นักแต่ว่าแกเป็นคนจิตใจที่มักจะคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอคิดถึงลูกหลานก่อนเสมอคิดถึงคนนู้นก่อนคิดถึงคนนี้ก่อนเสมออะไรเงี้ยแกมักจะหาเหตุผล มาเข้าข้างลูกหลานก่อนเสมอนะครับพี่ชอบมากเพราะว่ามันเล่าได้อย่างธรรมชาติกูไม่รู้จะเอาคำพูดอะไรมาคือมันเล่าได้ธรรมชาติหนังเรื่องนี้มันจะมีรายละเอียดอะไรพวกนี้เยอะนะครับที่พี่ค่อนข้างชอบอย่างเออพวกทับทิมอะไรเงี้ยทับทิมที่ปลูกไว้ให้เอ็มตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คนอื่นมาแย่งก็ไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าเสื้อที่อาม่าซื้อมาให้ตอนสุดท้ายก็คือเสื้อนั้นที่อาม่าซื้อมาให้ก็คือเอ็มใส่ในงานศพอาม่านะครับการโปรยดอกไม้อันนี้พี่ก็ชอบนะครับการโปรยดอกไม้ก็คืออาม่าบอกว่าถ้าเกิดมึงโปรยดอกไม้ไม่ดีเนี่ยกูจะมาหลอกหลอนมึงอะไรเงี้ยแล้วตอนสุดท้ายมันมีซีนซีนน่ารักมากตอนจบนะครับเป็นซีนที่เอ็มโปรยดอกไม้ไม่ดีไปยืนอยู่บนกงซุยอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็โปรยดอกไม้แบบโปรยไม่ไม่ดีอะไรมากเพราะว่าเหมือนกับเอ็มอยากเจออาม่าอีกอะไรเงี้ยเนาะคือมันเล่าดีอ่ะคือดีก็คือดีช่องนี้ไม่มีเหี้ยอะไรน้องหนังเล่าดีก็คือดีกูไม่เกี่ยงว่าจะเป็นค่ายไหนใครทำกูไม่สนใจนะครับคือถ้ามันดีก็คือดีกูก็ยอมรับเลยว่านี่คือหนังดราม่าเรื่องนึงที่เป็นเรียกว่าเป็นมาตรฐานของหนังไทยที่เราควรจะ strive ควรจะไขว่คว้ามันแบบนี้อันนี้พูดกับคนทำหนังนะง่ายๆเลยถ้าเกิดเราจะไปสายนี้นะแต่ละคนมันสายไม่เหมือนกันเนาะผู้กำกับแต่ละคนมันจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดจะทำสไตล์นี้สไตล์แบบหนังชีวิตหนังดราม่าอะไรงี้ดูตัวอย่างง่ายๆแบบ Red Life Red Life พี่ให้แค่ห้าคะแนนเพราะมันเนี่ยน้องเข้าใจไหมมึงเข้าใจกูยังทำไมกูถึงให้ Red Life ห้าคะแนนเพราะว่ามันยังทำไม่ได้เท่านี้ครับมันยังขาดอะไรอีกเยอะเลยครับมันยังขาดความธรรมชาติอะไรอีกเยอะเลยน้องที่มันจะได้เท่านี้มันเรื่องนั้นมันจะดูเป็นละครมากๆเลยนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องดราม่งดราม่าเรื่องอะไรก็ยังเล่าไม่ได้ดีเท่านี้มีหลายคนบอกว่าไม่โอเคกับ sound บอกตามตรงกูไม่รู้สึกเลยอ่ะกูไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นเลยปกติพี่จะมีปัญหากับเรื่อง sound มากนะเวลาพี่มีปัญหากับเรื่อง sound มีปัญหาอย่างเดียวเลยคือพี่ไม่ชอบ sound ที่บังคับโทนเรื่องอย่างเช่นกำลังพูดตลกอยู่แล้วใส่ sound ดนตรีที่มีความตลกขบขันเข้าไปบางทีซีนเดียวกันมันกำลังตลกอยู่แล้วเขาอยู่ดีเขาจะเปลี่ยนเป็นดราม่าเขาก็จะเปลี่ยน sound อันนี้พี่จะไม่โอเคแต่เรื่องนี้มันไปธรรมชาติมันไปเลย sound มันก็จะมีตลอดบ้างมีอะไรบ้างพี่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอย่าให้ sound เป็นตัวชี้นำถ้าเกิดรู้สึกว่า sound ชี้นำมากๆเมื่อไหร่พี่จะรำคาญมากนะครับเรื่องนี้ไม่พี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นหนังสิบคะแนนไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นหนังที่ perfect มันจะไม่มีที่เหลือให้พัฒนาแล้วมันมีน้องมันสามารถพัฒนาได้อีกหนังบนโลกนี้จะพูดได้ว่าไม่มีหนัง perfect ก็พูดได้ก็แล้วแต่คนแต่พี่มองว่ามันก็ทำได้ดีเท่ากับมนุษย์คนหนึ่งจะทำได้แล้วน้องเนอะป่ะคือถ้าเกิดมึงมานั่งกดกันเองมานั่งเหี้ยอะไรอย่างนี้นะครับมันพูดกันง่ายๆเลยมีแต่แม่มึงเท่านั้นแหละที่จะทำได้ดีกว่านี้น้องคือเรียกกูพูดง่ายๆเลยนะครับคือถ้าเกิดใครทำดีก็ควรชมแบบเนี้ยน้องแบบเนี้ยมันนานๆทีมจะมีสักเรื่องหนึ่งนะเว้ยไอ้ที่ออกมาแบบเนี้ยออกมาแล้วแบบเออแม่งธรรมชาติแบบนี้มันมันนานๆทีเลยนะเว้ยมันไม่ใช่มันจะมีบ่อยๆนะเว้ยที่ทำได้ดูมีความเป็นภาพยนตร์แล้วก็เล่าเรื่องงานภาพอะไรได้ดีแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แนวใหม่แนวที่น่าสนใจอะไรก็ตามฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าเออถ้าชมได้ก็ชมไปเถอะไอ้เหี้ยนึกออกปะคือถ้าเกิดเรื่องต่อไปมาอีกเรื่องอะไรมาอีกทำได้ดีกว่านี้ก็ดีแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ขอให้เรื่องหลานม่าที่สิบคะแนนนะครับ ใครรู้สึกไงกับเรื่องหลานม่าบ้างพี่คิดว่าน่าจะมีคนอยากพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะกูไม่ได้ว่าเลียแข้งเลียขาเหี้ยอะไรกูไม่มีผลกูไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเหี้ยอะไรกับกับเขาทั้งนั้นนะครับต้นต้นคลิปกูก็เพิ่งด่า gdh ไปอยู่นะคือกูไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเหี้ยอะไรทั้งนั้นแต่น้อง ง่ายๆเลยช่องสายลับจับหนังมีมาเพื่อเข้าข้างหนังดีน้องไม่มีอะไรก็แล้วก็ดีในแบบของกูด้วยนะอันนี้ย้ำด้วยนะครับดีในแบบของพี่ด้วยนะหนังที่ยอดเยี่ยมเรื่องนึงคือมันจะน้องจะให้เก้าให้ เก้าจุดห้า ให้สิบอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พี่มองว่าคือจะให้เก้าก็ไม่น่าเกลียดน้องให้แปดก็ไม่น่าเกลียดครับพี่มองว่ามันมันไม่น่าเกลียดจะให้เท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าเกิดมึงจะด่าหนังแบบนี้แล้วก็ให้แบบสี่คะแนนอะไรงี้กูว่ามึงมึงต้องถามตัวมึงมันมีปัญหาอะไรสักอย่างกับมึงอะเอาง่ายๆเลยน้องคือแบบมึงให้แบบสี่ห้าคะแนนอะไรงี้ มึงต้องถามตัวมึงเองอะจริงอันนี้กูพูดมึงมีปัญหาอะไรอะมึงมีปัญหาอะไรอะมึงเอาไปเทียบกับ Shawshank Redemption อะไรอย่างงี้เหรอไปเทียบกับ Forrest Gump อะไรอย่างงี้เหรอนึกออกปะเนี่ยมึงมีปัญหาแล้วนึกออกปะอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆสองสี่เก้าเก้า หนังแก๊งเตอร์ ถ้าเกิดเอาไปเทียบหนังฮอลลีวูดเทียบอะไรอะ Godfather ไหม มึงเทียบมึงคิดว่าเทียบได้ปะ เนื้อปะมันยังไงก็เทียบไม่ได้น้องว่ายังยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกแต่ว่าสองสี่เก้าเก้านี่ก็คืออย่างน้อยสำหรับพี่นะก็เป็น gangster masterpiece ของคนไทยแล้วคนไทยเรายังต้องไปเยอะเป็นก้าวที่ดีนะครับทำกันต่อไปช่วยกันต่อไปแต่พี่ยังพูดย้ำเสมอว่าหนังไทยเราต้องการความหลากหลายเรื่องนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ความหลากหลายแต่ถ้าเกิดมึงจะทำไข่เจียวให้กูแดกแล้ว ถ้าเกิดกูจะต้องแดกไข่เจียวทั้งชีวิตแดกอย่างอื่นไม่เป็นแล้วแดกแต่ไข่เจียวอย่างเดียวเออไข่เจียวแบบนี้กูก็ได้อยู่เนื้อป่ะก็โอเคนะครับฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกไงก็มาคุยกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณรายชื่อตรงนี้มากเลยนะครับที่โดเนทเข้ามาให้สายลับจับหนังนะครับ ช่องนี้จะไม่จะไม่สามารถทำต่อได้ถ้าไม่มีรายชื่อเหล่านี้อยู่ขอบคุณจากใจอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกไงอยากจะสนับสนุนอะไรช่องนี้ก็มาคุยกันได้นะครับพี่รู้เลยว่ามันจะต้องมีคนคิดตรงคิดต่างอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับมัน นั่นแหละก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เรามาดูหนังแล้วเรามาคุยกันนึกออกปะ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับแต่พี่เป็นคนที่เปิดใจให้กับหนังทุกแนวนะครับ อาจจะไม่ได้รีวิวบางแนวเป็นเป็นประจำแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้เห็นพี่รีวิวกูดูหนังทุกแนวแล้วแต่กูแค่ไม่ได้รีวิวทุกเรื่องแอนิเมชันเรียแล้วก็ดูแต่กูแค่ไม่ได้รีวิวทุกเรื่องแค่นั้นเองนะครับเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของหนังดราม่าไทยอะไรงี้จะว่างั้นเลยก็ได้นะครับคิดเห็นยังไงมาคุยกัน แล้วกันนะครับวันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ